มาจ้าเฮ็ดไส้กรอกกันจ้ะ ใส่เกลือค่ะ ใส่ผงนัวนะคะ ใส่ชูรสลงไป1ช้อนไม่ต้องใส่มากค่ะ ช้อนชาจ้ะ พริกไทยค่ะ พริกไทยนี่ตำเองเลยจ้ะเด้อเอาพริกไทยเม็ดจ้ะจะหอมจ้ะ แล้วก็กระเทียมจ้ะใส่ลงไปเลยค่ะ ใส่กระเทียมลงไปเยอะๆค่ะ คนค่ะ บ่มีหยังมากมายค่ะ หอมพริกไทยค่ะพริกไทยเฮ็ดเองค่ะตำเอง เอาพริกไทยเม็ดจ้ะ ตำโขกค่ะกับกระเทียมจ้ะ กระเทียมยายมุกบ่อันนี้ยายซื้อมาเลย โอ้ยหอมจริงๆค่ะหอมกระเทียมหอมพริกไทย ไส้กรอกจ้ะ ไส้กรอกอีสานบ้านๆหอมหอม หอมอีหลีได้จ้ะเด้อ อยากเฮ็ดกินจ้ะ ซื้อกิน50 บาทก็ได้นิดเดียวค่ะหน่วยน้อยๆเท่านี้ปูมือนี่จ้ะ หอมอีหลีได้จ้ะ นวดเข้าไปให้มันเข้ากันจ้ะ ใส่เยอะๆจะได้หอมๆแต่มันจะเผ็ดแน่เนาะจ้ะเนาะ เด็กกินไม่ได้ค่ะ โห อร่อยเลยค่ะ เราสิไปใส่บาตรน้ำเนาะจ้ะเนาะ ใส่บาตรไปให้น้องให้แม่น้ำ ย่างหอมๆโอ้หอมพริกไทยจ้ะ นวดให้ท่านเข้ากันจ้ะ ชิมค่ะ มันสิรู้ จาก ปลายลิ้นของเราเองจ้ะ นัวหรือบ่นัว ใส่กระเทียมลงไปอีก ให้มันเยอะๆจะได้หอมๆพริกไทยใส่มันเบิดเลย หอมพริกไทยจริงๆค่ะแต่จะเผ็ดมากเลยจ้ะ หอมจะหอม แม่ก็มาเฮ็ดกินเองจ้ะ ยายหมูเฮ็ดได้ทุกอย่างค่ะ ไทย หอมฉุนพริกไทยจ้ะ โอ้ มื้อแลงก็ปิ้งได้แล้วเด้อจ้ะ ผู้บ่กินส้มก็ปิ้งมื้อแลงได้เนาะจ้ะเนาะ อากาศมันร้อน เสร็จเรียบร้อยจ้ะ นี่จ้ะ เสร็จแล้วจ้า เดี๋ยวเราก็มาใส่อันนี้เนาะค่ะ เฮ็ดเป็นข้อๆจ้ะ ทำเป็นข้อๆจ้ะ นี่จ้ะ น้ำหล่อลื่น เฮ็ดบ่ได้ ใส่ลงไปเลยค่ะเนี่ย แต่ก่อนนี่เอาหางช้อนเลยจ้ะ เอาหางช้อน ช้อนบ่มีเนาะจ้ะเนาะ มื้อนี้สั่งเอาจ้ะ เอาหางช้อน มื้อนี้บ่ต้องค่ะ ออกมาแล้วจ้ะ ต้องใช้แรงหน่อย ต้องใส่กรวยใหญ่เนาะค่ะ กรวยนี่มันน้อย หัวกรวยมันเล็กไปนิดหนึ่ง ต้องเอากรวยหัวใหญ่กว่านี้หน่อย มีหลายรุ่นจ้ะ หัวกรวย กรวยหัวรุ่นใหญ่จ้ะ เฮ็ดมาให้หลายรุ่นจ้ะ หอมพริกไทยจ้ะ อันนี้พอดีเลยจ้ะ เพราะว่าไส้ใหญ่เนาะจ้ะ ออกแล้วจ้ะ มันบ่ได้ซื้อถาดใหญ่มา ออกมาแล้วค่ะ ทำกินเองอร่อยจ้ะ ใส่ข้าวลงไป ซื้อกินก็บ่ถูกใจจ้ะ ไม่ถูกใจเพราะว่ามันน้อย มันได้กินน้อย ไหลออกมาแล้วจ้ะ เราอยากได้ขอใหญ่ขอน้อย เราก็เฮ็ดเอาเนาะ ตามความชอบของเรา ไส้ก็บ่ไส้ปลอมเด้อจ้ะ ไส้จริงๆ เลยนี่ ขูดเอาเองจ้ะ เฮ็ดเอาเองจ้ะ ส่วนมากเขาจะเอาไส้ปลอม ยายมุกบ่เอาจ้ะ ยายมุกของจริงก็บ่มีแฮงกดเนาะค่ะ ไหลออกมาแล้วค่ะ ปุดๆๆๆ ออกมาแล้วค่ะ ทำกินเอง ทำกินเองอร่อยค่ะ นี่ค่ะ เสร็จแล้วค่ะ ไส้กรอกแสนอร่อยของยายมุก อันนี้ล่ะจ้า